เฮ้พวกนายอ่ะกด sub กันหรือยัง แต่ถ้ายังไม่ได้กดอ่ะ ก็ทำตามนี้เลย กดไป แล้วกดกระดิ่งด้วย เพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนสำหรับคนที่ยังไม่ได้กด sub นะวันเนี้ยฉันจะไปนอนข้างหลังพวกนายยังไงเล่า
ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีครับผมอยู่กับผมอีกแล้ว Sunlala Channel แล้ววันนี้เรามาอยู่ใน map Anime Story ซึ่งวันนี้คลิปนี้แบบไม่ได้มีอะไรมากก็คือจะมาบอกวิธี bug ซึ่ง bug นี้ก็ถ้าใครมีเซิร์ฟเวอร์ส่วนตัวก็สามารถทำได้เลย หรือใครไม่มีเซิร์ฟเวอร์ส่วนตัวก็ออกเข้าใหม่ออกเข้าใหม่หาเซิร์ฟใหม่ ซึ่ง bug ตอนนี้ยังไม่ค่อยมีใครรู้ หรือมีคนรู้เยอะแล้วก็เป็นได้ อันนี้ไม่แน่ใจ ก็นี่ตรงนี้เลย bug ก็ซื้อของได้ไม่จำกัดเลยเห็นไหมมันจะมีปกติมันจะมาเป็นอีเวนต์นะ แต่คือตอนนี้อยู่ตลอดเลย อันนี้เขาน่าจะ bug ผู้พัฒนายังไม่รู้หรือเปล่าเนี่ย ดูดิ ซื้อของได้ตลอดเลย ซึ่งเราซื้อไปแล้วมันก็สามารถแบบยังไงอะอันนี้สองพันห้าร้อยใช่ไหมมันสามารถซื้อได้เรื่อยๆเลยเห็นไหมพี่กดซื้อได้เรื่อยๆ ปกติอะมันซื้อปุ๊บมันก็จะหมดสต็อกใช่ไหมแต่แม่งซื้อได้เรื่อยๆเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งออกเข้าเกมใหม่ของมันก็รีด้วยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวดูตรงนี้นะปึ๊บ โอเค เดี๋ยวลองออกเข้าเกมใหม่ก่อนปึ๊บ โอเค ออกเข้าเกมอีกรอบลองไปใหม่สิ คือเข้าเซิร์ฟมาแล้วมันก็เกิดเลยอะตรงหน้าเลยอะเห็นไหมเห็นไหมเกิดเลย ดูซิของจะรีเป็นอะไรเอ่ยปึ๊บอ่าดราก้อนบอล Requiem Arrow แล้วก็ Arrow เป็นไง ของโคตรดีพี่ซึ่งพี่ตอนแรกมีเงินประมาณเจ็ดแสนพี่ซื้อไปหมดเลย โคตรเยอะ พี่ซื้อที่เสกบอสโอ้ซื้อไม่ได้ ตังค์ไม่พอดราก้อนบอลมาขายเนี่ยดราก้อนบอลสามารถซื้อได้แบบไม่จำกัดเลยอะแบบสุดยอดอะ bug นี้แม่งเกมแม่งพังได้เลยนะ bug อย่างเงี้ย <laughs> โอเคเราเดี๋ยวลองออกเข้ามาอีกสักรอบหนึ่งโอเค ออกเข้ามาอีกสักรอบหนึ่งดูซิรอบนี้จะมีอะไรมาขายปึ๊บโอ้โหที่เสกบอสมีเดอะวันด้วย มีของดีโอแล้วก็สตาร์คโอ้โหครบเลยสามอัน เนี่ยซื้อได้ไม่จำกัดเลยนะเคยใครมีตังค์เยอะๆเนี่ยโอ้โหซื้อได้เลยเดอะวันเนี่ยใครยังไม่มีของเอาซื้อซื้อเรียกบอสได้เลย โคตรดีโอ้ยโหดจัดๆเลยนี่เฮ้ยแคปภาพแป๊บอ่าเดี๋ยววันเกิดพอดีด้วย โอเคก็ประมาณนี้แหละ กับบั๊กเนี่ย ซึ่งทางผู้พัฒนา อันนี้พี่ไม่รู้นะ ถ้าเกิดพี่ลงคลิปไปแล้ว เขาอาจจะแก้ก็ได้ก็รีบๆกันมานะ คลิปก็มีเท่านี้แหละ ถ้าน้องๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe พี่ด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ พี่ไปก่อนเด้อ
お前はもう死んでいる。